สวัสดีครับทุกคน สวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อวานนะครับเมียของเราได้แสดงอิทธิฤทธิ์บอกว่าจะกินอาหารทะเล วันนี้เอื้อก็เลยคิดว่าจะต้องไปค้นหาวัตถุดิบที่ดีที่สุดสดที่สุดให้ภรรยาอันเป็นที่รักของเรากินนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าวันนี้จะพาไปซื้ออาหารทะเลที่ไหนทำกับข้าวอะไรให้เมียเรากินวันนี้นะครับ เป็นผัวที่ดีต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ เมียอยากกินอะไรเราก็ต้องจัดหามาให้ครับ กูนัดกี่โมง แล้วนี่กี่โมง แล้วรถใครเนี่ย
ซื้อใหม่
โอ้โห ซื้อรถใหม่ เอาเงินจากไหนเนี่ย
ทำงานไง
เดี๋ยววันนี้จะคอยดูนะครับว่าจะพามาตูมไปที่ไหน พร้อมรถใหม่ของมาตูม ขนลุกนะ <laughs> ขนลุกนะ ทำงานได้เงินเยอะ อ๋อ เพราะว่านี้ไง มีทั้งทอง อะไรอีก แหวน รถใหม่ สุดยอด ไป เจอกัน เดี๋ยวเจอกันเลยครับ เอาจริงๆ ครั้งแรกเลยนะ ความรู้สึกกูอะรถที่กูอยากได้คือ เอ็ม จี เพราะว่ามันมีซันรูฟมันดูเท่ดีอะขอลองเปิด เห็นไหม นี่ อย่างเท่
จริงๆพี่สั่งการด้วยเสียงก็ได้นะ
จริงเหรอ มันสั่งได้ด้วยเหรอ
ได้
ไหนสั่งยังไงอะ
อ่ะเดี๋ยวพี่พูดนะเปิดซันรูฟ
อ่า
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
ปิดซันรูฟเอ้ยเลิศอะเลิศอะ
เดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดซันรูฟให้ดูก่อนนะ
อ่ะ
ฉันอยู่นี่
เปิดซันรูฟ
เลิศอย่างนี้แหละที่กูอยากได้เพราะแบบนี้เลย เอ็ม จี อ่ะอันดับแรกที่กูอยากได้คืออันนี้อ่ะเดี๋ยวบอกทุกคนก่อนวันนี้เราจะพาทุกคนไปตลาดอ่างศิลานะครับเพื่อจะไปซื้ออาหารทะเลให้ภรรยาเราทานนะครับเพราะว่าจะซื้อในกรุงเทพก็กลัวมันจะไม่สดก็เลยจะบุกไปถึงตลาดถึงที่เลยเอาอาหารสดๆใหม่ๆมาให้ภรรยาเรากินเลยนะครับน้องมาตูมก็เลยจะพาขับรถแบบไม่คิดไม่ฝันว่าน้องจะออกรถใหม่แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่โมงกี่ยามจะถึงเพราะไม่มี จี พี เอส
มี
เอามีแผนที่ด้วย
อีซี่
เออเลิศ
อ่ะพี่จะไปที่ไหนตลาดอ่างศิลาพี่พิมพ์มานี่นี่ขึ้นละขึ้นละ
อ่ะ คือตลาดมาเรารู้เลยเหรอ อ๋อ นี่ไงตลาดอ่างศิลา เออ มันเก๋นะ เออ เลิศนะ มีแบบจอตรงข้างหน้าเลย จบจบ
คุ้มเลยแหละ
อ่ะเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าจะอยากได้รถใหม่ จะซื้อ เอ็ม จี แล้วกูว่าตอนเนี้ย
จริงๆมันสั่งการด้วยโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะแล้วก็ลิงก์เข้าลิงก์เข้าคือเราเข้าหน้าจอนี้ได้เลย
ยังไง ก็คือเปิดจากมีแอปในโทรศัพท์แล้วเปิดได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่
เขาระวังให้เราด้วยนะ เอาจริงนี่ที่จับความเร็วอยู่นี่ เลิศนะ มีปั๊มน้ำมันด้วย ตัวนี้คือปั๊มน้ำมันเหรอ
ใช่
สั่งการจากเสียงได้ สั่งการจากโทรศัพท์ได้ เลิศ
กดไป
แล้วก็พิมพ์เลยว่าอยากไปไหนใช่ปะ
ใช่
อ่ะลองดูนะ ปึ๊บแล้วก็คือส่งเหรอ
ใช่กดส่ง
ส่งไปไหนอันเนี้ย
เดี๋ยวมันจะส่งเข้ามาที่นี่เลย แล้วเราจะไปดูที่กล่องข้อความ
อ่ะ
แล้วก็กด
ส่ง สำเร็จได้ส่งข้อมูลไปทางรถยนต์ของคุณแล้ว
กดที่
ขอกล่องจดหมาย
เออกล่องจดหมาย แล้วก็
ไม่
พี โอ ไอ
พี โอ ไอ
ใช่
นี่เหรอ
ใช่ แล้วก็ go เลย
เลิศ
ใช่ไหม เหงาป่ะเหงาป่ะ อยากฟังเพลงป่ะ
อ่ะแล้วมันเปิด จี พี เอส อยู่แล้ววันนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้ ของ True Music
อ๋อของ True Music
เพลงมีเป็นล้านอ่ะ กดเข้า นี่ ฟังเพลงออนไลน์ไปเลย
ฟังเพลงอ่ะ ฟังเพลงออนไลน์เหรอ
ใช่ อ่ะ พี่อยากฟังเพลง
อ้าวว่าเขาไม่ได้นะว่าเขาไม่ได้ดูดูอ่ะดูเพลงด้วยทุกคน
เลือก
ดู ดูดูเพลงดู list เพลง
ฉันกำลังรับฟัง
เพิ่มเสียง
เลิศเนาะ ร้อนอ่ะ
ก็ไม่ต้องกดไง ก็เสียงนี่
อีกแล้ว
ได้
กูพูดเลยว่า เอ็ม จี เขามีจุดแข็งของเขามันเหมือนรถยุโรปเว้ยมันเป็นสไตล์แบบข้างในคือตกแต่งแบบสวยอะข้างนอกก็ดูแบบแข็งแกร่งแล้วข้างในมันกว้างมากนะมองจากข้างนอกเหมือนจะไม่ค่อยกว้างแต่ข้างในคือโคตรกว้างนั่งสบายมากมากันห้าหกคนก็นั่งได้รถคันนี้พูดเลย
ก็ดูดิรถกว้างไม่กว้างดูปล่อยนั่งสบายเฉย
เอออีปล่อย อีปล่อยนอนเอาอีปล่อยอีกห้าคนก็ได้อะเอาพูดเลย
ไว้
ดูตัวเล็กค่ะ
<laughs>
นี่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 เดี๋ยวสั่งการด้วยการเปิดกระจกจ่ายค่าทางด่วนกัน
อะไร มึงนี่มันเลิศเนาะ
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
อ่ะ
เปิดกระจก
โอเค
เออ จริงเหมือนเด็กน้อยขี้อวดเหมือนเด็กอ้วนขี้อวด เออเออไม่อ้วนไม่อ้วนน่ารักตัวเล็ก <laughs> เอาอย่างนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเลยแล้วกันว่าเอื้อจะซื้ออะไรบ้างแล้วก็หมดไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปเจอกันเลยที่ตลาดอ่างศิลาครับผม อันดับแรกคือต้องเป็นกุ้งเผาแน่ๆ
กุ้งเผาหนึ่ง
ต้องมีกุ้งเผาพิเศษหน่อยก็ต้องอาจจะมีข้าวผัดปู
ถูก
ปลาหมึกผัดไข่เค็มหรืออะไร
โอ้ย
ขอดูแบบวัตถุดิบก่อนถ้างั้นอาจจะมีอันด้วยหอยหวานเผาอะไรอย่างงี้
ถูก
<laughs> มึงโหคนเดียวเลยมึงอยากกินคนเดียวอันเนี้ย อันนี้เขาเรียกปลาหมึกอะไรครับ เอาอันนี้ตัวหนึ่งแล้วก็อันนี้ อันนี้สองตัวก็ได้อ่าได้ละหนึ่งอ่าฝากถือหน่อยครับ จะบอกว่าทุกคนเวลาเราซื้อปลาปลาเค็มอะไรอย่างเงี้ยเราซื้อไปในกระปุกไปอ่ะแล้วเวลาทอดมันจะละลายไว้ต้องซื้อเป็นตัวตัวอย่างเงี้ยกุ้งเวลาซื้อกุ้งมันจะมีสองแบบไว้เวลาคนชอบกินถ้าคนชอบกินเนื้อกุ้งอ่ะต้องซื้อพวกกุ้งกุลาแต่ว่าถ้าใครอยากกินแบบหัวมันต้องซื้อกุ้งแม่น้ำเว้ยสองแบบชอบกินแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับแต่เมียเราชอบกินแบบมีหัวก็ต้องซื้อแบบมีหัวไป ทริคเล็กๆอะเวลาซื้อของพวกเนี้ยดูคนที่ลุมเยอะๆก็ซื้อร้านนั้นร้านไหนที่คนไม่ค่อยลุมก็ไม่ต้องซื้อเอออ่าถือหน่อยได้กุ้งเพิ่มละสองโลนะครับ ปูเนี่ยก็จะแนะนำเวลาใครซื้อปูเนี่ยต้องซื้อปูตัวเมียเพราะตัวเมียมันจะมีไข่ไว้ทุกคนอันนี้กี่โลแล้วเนี่ย
จะเอาสองโลไม่ใช่เหรอ
อ๋อสองโลสองโล
ก็นับตัวอยู่เนาะ
เอออ่ะเออแถมแถมเออน่ารัก
มีผัวแล้ว
<laughs> อ่ะซิดเหมือนกันนะกระเป๋าตังค์แบนไปหมด <laughs> พอไหม อยากกินอะไรอีกไหม พอเถอะปะ ตอนนี้เราได้ของครบแล้วนะครับที่เราอยากได้นะเดี๋ยวเอาของไปบนรถเอาอาหารทะเลไปน็อกน้ำแข็งกันนะครับปะไปดูกันว่ารถเราจะใส่พอไหมเพราะว่าอาหารเยอะมากครับทุกคน เอ้าประตูมึงไม่ได้ปิดรถเหรอ
ปิดแต่ว่ามันเปิดแอร์ได้กลัวร้อนไง
โอ้เป็นน้องที่ดีมากเปิดแอร์ได้เลยเหรอ
นี่ผ่านโทรศัพท์ได้เลย ผ่านแอปพลิเคชันได้เลย
แน่ เด็กขี้อวดอีกแล้ว
สั่งกัน
แล้วเย็นเลยไหม
เย็นเลย
แน่ใจนะ
แน่ใจไปนั่ง
อ่าแล้วถ้าไม่เย็นกูด่ามึงอีกนะอ่ะเปิดหลังให้ด้วยเปิดหลัง เอาของไว้ได้ไหมเนี่ยอาหารทะเลอ่ะ
สบายมาก พื้นที่แบบเต็ม
อ่ะ
ใส่ไปเลย
มาตุ้มลองนั่งดิอ่ะลองไปนั่งข้างในดิ
ปล่อยวางไว้
<laughs> อีปล่อยไปลองนั่งดูข้างใน
ปล่อยเลย ทำไมอ่ะ
ลองนั่งดู
กางเกงแม่งตึง
พี่พี่จะไม่ให้หนูนั่งข้างในเหรอ ก็นั่งได้
นี่จะบอกว่าตัวอย่างอีปล่อยยังนั่งได้ กูยังนั่งได้ดิเลย กูก็นั่งได้จะบอกให้
รถขาว
ยังไง
แล้วทำไมไม่นั่งอ่ะรถมึงอ่ะ
ไม่ เอาหนูออกด้วย
<laughs>
โอ้ยพี่มันกว้าง
ดูดิเอาจริงๆอีปล่อยนอนบนรถได้นะ
หนึ่งสองสาม
งั้นก็นั่งอันนี้กลับเลย
เอออ่ะดูอันนี้อ่ะคนตัวเล็กๆอ่ะ นี่
เออเท่เท่มากผมซื้ออาหารทะเลให้เมียครับ
ตอนนี้นะครับเราได้ซื้ออาหารทะเลเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านว่ากับข้าววันนี้จะอร่อยขนาดไหนไปดูกันเลยว่าเมียเราจะชอบหรือเปล่า
ไปเลยไป
พี่เออชาร์จแบตให้หน่อยอ่ะ
ข้างหลังมีสองที่เลย
อ้าวเออเดี๋ยวชาร์จตรงนี้เออจะได้สั้นๆเลิศ
เออเลิศโอ้โห มีกี่จุดเนี่ย
ห้า ตรงนี้สองข้างหลังอีกสองอันนี้เผื่อเราติดกล้องติดกล้องเราได้เลย
อ๋อมีข้างบนมีด้วยเหรอ
เออเลิศ
มีไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบสายระยงระยางแบบเป็นที่น่า
เออ
เออเออรู้แล้วปวดเก่ง
รำคาญ อยากให้ซื้ออยากให้ซื้อ
อ่าถ้าซื้อคือคู่กันเลยนะขับคู่กันเลยนะไอประเด็นคือยังขับไม่เป็นไง
เออสีขาวเหมือนกัน
ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะครับเรียบร้อย พร้อมที่จะทำอาหารให้ภรรยาเรากินแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะอร่อยแค่ไหนไปรอลุ้นกันว่ามันจะด่าไหมว่าซื้อมาเยอะขนาดนี้ ไปทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มแรกจากเออเริ่มจากการล้างปลาหมึกล้างอาหารทะเลนะครับแล้ววันนี้เมนูของเราจะมีข้าวผัดปูนะครับปลาหมึกผัดไข่เค็มกุ้งเผาแล้วก็ปูนึ่งนะครับแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเปรี้ยวเข็ดฟันแน่นอนรอเลยครับรอชมบรรยากาศการทำอาหาร อ่าตอนนี้เสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วนะครับหาวัตถุดิบที่ดีที่สุดให้สี่ภรรยาของเราได้ทานกันนะครับเราจะมารอดูว่าเอ็มจะชอบไหมแต่ว่าคลิปนี้จะขอปิดไว้เพียงเท่านี้พอแล้วนะครับตอนนี้เหนื่อยมากแล้วเดี๋ยวเมียลงมาเดี๋ยวหน้าบูดหน้าบี้อีกไม่อยากให้เห็นนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อเอื้อใจกล้าด้วยนะครับใครอยากให้ทำอะไรให้เมียเราอีกก็เม้นลงมากันได้ว่าอยากให้ไปไหนอยากให้ทำอะไรนะครับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายซีเอ็ม เอ็ม เอ็ม อ้าว <laughs>
วันนั้นกี่คน แปด
อืม กูกล้าแล้วเอ็มด่ากูแน่
คือว่าอะไรนะ
ไม่ให้เห็นเอ็มนะเอ็มด่าเลยไม่ได้ อันนี้ไปล้างก่อนมาตูมมาปลาหมึก อันนี้คือพ่อครัวช่วยอีกคนหนึ่งนะครับเป็นเป็นรองเชฟ เอาไป
เป็นเชฟเชฟ
หมดไปเท่าไหร่เนี่ย
อ่าเป็น สามพันกว่าบาทสี่พันอะ หน้านี่หงิกไม่รู้จะหงิกอะไร <laughs> เมียกูหน้าหงิกแล้วเนี่ย ทำให้เมียนะแต่เมียไม่โผล่มาเลยสักตัว